สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้เนี่ยเห็นคิดใส่ชุดคลุมแล้วก็คาดผมอย่างนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะเพราะว่าวันนี้คิดเพิ่งตื่นขึ้นมาแล้วคิดก็แบบอาบน้ำแปรงฟันทำนู่นทำนี่เสร็จเราก็รู้สึกว่าเออทำรีวิวอะไรเล็กๆน้อยๆสักหน่อยดีกว่าก็คือเจ้าตัวนี้นะครับตึ๊ดตึ๊ด Urban Decay All Nighter นะครับเป็นสเปรย์ที่ไปซื้อที่ Sephora มีขายเป็นเหมือนแพ็คอันใหญ่สองอันนะครับแล้วเราอ่ะยังรู้สึกว่าเออมันจะใช้ดีจริงเปล่าวะอะไรเงี้ยก็เลยตัดสินใจแบบ ไปถามพนักงานแบบเออมีอันเล็กกว่านี้หรือมีอันเดียวไหมอะไรเงี้ยเพราะว่ารู้สึกว่า ยังไม่เคยใช้เลยอยากจะลองใช้อะไรเงี้ยครับพนักงานเขาก็แบบเออแนะนำดีมากนะครับโอเคตัดสินใจลองเอามา ใช้ สิ่งที่คิดจะทำนะครับก็คือหน้าข้างหนึ่งเนี่ยคิดจะไม่ลงสเปรย์เลยลงแต่เมคอัพส่วนหน้าอีกข้างหนึ่งเนี่ยคิดจะลงสเปรย์ทั้งก่อนเมคอัพและหลังเมคอัพนะครับดูว่าเจ้าตัวเนี้ยมันจะช่วยให้เมคอัพติดทนจริงหรือเปล่าซึ่งเมคอัพที่คิดจะเอามาทาในวันนี้เนี่ยก็มีน้อยมากมีแค่สองชิ้นก็คือ cushion กับเจ้าตัว brow gel นะครับเอาไว้เติมคิ้วซาวซูตัวเนี้ยคือ ด้วยความที่เขาทำมาก่อนที่จะเป็นช่วงยุคโควิดอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่มีการเคลมเรื่องของการติดมาสก์นู่นนี่นั่นเพราะฉะนั้นเนื้อ cushion ตัวนี้ก็จะค่อนข้างแน่นนิดนึงทำให้เราได้แบบเออเห็นภาพเลยแล้วกันว่าเออเนี่ย cushion แน่นๆเนี่ยจะช่วยให้ติดขนาดไหนใส่มาร์กแล้วมันจะหลุดไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเรามาลองกันเลยนะครับจริงๆแล้วสเปรย์ตัวนี้เนี่ยเขาบอกวิธีใช้อยู่นะครับว่าให้ฉีดเป็นตัว X อย่างนี้แล้วก็ฉีดเป็นตัว T อย่างนี้แต่ด้วยความที่วันนี้เนี่ยเราใช้ข้างเดียวเพราะฉะนั้นก็จะฉีดมั่วๆซั่วๆไปก่อนแล้วกันเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย กลิ่นก็ หอมอยู่นะครับข้อควรระวังของเจ้าตัวนี้นะครับคิดเพิ่งอ่านเจอเมื่อกี้เลยก็คือมันบอกว่ามัน flammable จนกว่ามันจะแห้งเพราะฉะนั้นถ้าแบบเราไปอยู่ใกล้ไฟอะไรเงี้ยไม่ควรจะฉีดตัวนี้นะครับค่อนข้างอันตรายนะเพราะว่ามันติดไฟได้ ฉีดสเปรย์เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาลง cushion กันโอเคเดี๋ยวคิดเริ่มทา cushion ด้านนี้นะครับ ความรู้สึกถามว่าฉีดสเปรย์ไปแล้วมาลง cushion ตัวนี้มันช่วยให้ลื่นอะไรอย่างนี้ไหมก็ไม่นะเฉยๆ มีค่าเท่าเดิมนะจ๊ะ แต่ถ้าเราต้องมาดูความติดทนของมันดีกว่าเนาะ โอเคเสร็จไปแล้วหนึ่งด้านนะครับเดี๋ยวเราลงอีกด้านหนึ่งเลยแล้วกันเนาะ ด้านนี้นะครับจะไม่ได้มีการลงสเปรย์นะ คือดูในกล้องมันดูขาวโดดมากครับเพื่อนๆแต่จริงๆสีนี้ธรรมชาติมากเลยนะ สียี่สิบเอ็ด โอเคครับ หลังจากที่เราทา cushion แล้วหน้าก็จะประมาณนี้เนาะอืม เงาฉ่ำวาวโบะวันนี้คิดไม่ลงแป้งนะครับ เพราะว่าจะทดสอบการช่วยในการเขาเรียกว่าอะไรเดีย ล็อกเมคอัพของเราทั้งวันว่าถ้าแค่ cushion ตัวนี้ตัวเดียวเนี่ย เรามาดูกันเลยว่ามันแตกต่างกันไหมระหว่างข้างนี้กับข้างนี้เนาะ ขอเติมคิ้วหน่อยนะจ๊ะ เพื่อนๆมีพวกเจล ทาคิ้วหรือว่า อะไรที่ช่วยเติมคิ้วที่น่าสนใจไหมอะเพราะคิดใช้อนาตาเซียจนแบบว่า สามสี่ เขาเรียกว่าอะไรอะสามสี่อันแล้วอะเออถ้าเพื่อนๆมีอันไหนที่แบบเอออันนี้ก็ดีเหมือนกันนะอันนี้ก็ดีเหมือนกันนะก็ลองคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับเดี๋ยวคิดจะไปลองใช้ดูเนาะ โอเคเติมคิ้วเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะฉีดสเปรย์ซ้ำอีกรอบตรงด้านนี้แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าระหว่างวันนะครับหน้าเรามันจะเป็นยังไงบ้าง โอเคนะครับตอนนี้เป็นเวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบสี่นาทีเดี๋ยวระหว่างวันเนี่ยเราจะคอยอัปเดตเรื่อยๆเนาะว่าโอเคสภาพหน้าของคิดเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีเนาะ เอาล่ะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่ายสามโมงสี่สิบห้าแล้วเดี๋ยวเราจะมาเช็คสภาพหน้ากันเนาะ จากที่คิดสังเกตเห็นเนี่ยประมาณสองชั่วโมงครึ่งนิดๆนะนะคิดรู้สึกว่า ยังไงดีหน้ามัน ไม่ได้ต่างอะไรกันขนาดนั้นนะครับก็คือในเรื่องของการหลุดของเครื่องสำอางอะไรอย่างเงี้ยก็ยังไม่ได้เห็นชัดเจนอะไรเท่าไหร่อาจจะเป็นเพราะว่าเออมันสองชั่วโมงกว่าๆเองยังไม่ทันเท่าไหร่เลยแต่เท่าที่สังเกตเห็นนะครับด้านนี้เนี่ยจะมีความแมทกว่าด้านนี้นิดนึงก็คือด้านนี้จะมีความมันกว่านะอืม ก็หลักๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการอัปเดตในช่วงสองชั่วโมงครึ่ง เอาละครับหลังจากที่เราไปกินข้าวทำนั่นทำนี่ซักผ้าบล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 าทั้งวันแล้วนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสี่ชั่วโมงเกือบห้าชั่วโมงแล้วตอนนี้ก็เย็นแล้วเดี๋ยวคิดจะเอาฟ้าข้างนอกให้ดูนะครับ นี่เห็นไหมว่าฟ้าก็โพลเพลหลายชั่วโมงมาแล้วอ่ะเนาะเอาละครับจากที่คิดดูจากในกล้องแล้วก็ในกระจกเนี่ยแทบจะไม่ได้แตกต่างกันเลยนะการฉีดสเปรย์ตัวนี้ว่ามันจะช่วยหรือไม่ได้ช่วยทำให้แบบว่าเครื่องสำอางมันติดทนยิ่งขึ้นอาจจะเป็นเพราะ cushion วันนี้ด้วยเนาะก่อนหน้านี้เนี่ยเหมือนคิดใช้ตัว Laneige ตลับสีเขียวไปแล้วตอนนั้นอะที่ใช้อะรู้สึกว่าเออมันช่วยดูดเครื่องสำอางดีขึ้นอาจจะเป็นเพราะว่า cushion ตัวนั้นด้วยอะมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าความติดทนมันมากขึ้นแต่กับตัวเนี้ยที่มันมีความชุ่มชื้นแล้วก็ความตึบค่อนข้างมากเนี่ยหน้าทั้งสองด้านก็ยังตึบอยู่นะครับทั้งวันอาจจะเป็นเพราะเราไม่ได้ใส่หน้ากากออกไปข้างนอกด้วยทีนี้ผ่านมาแล้วเกือบห้าชั่วโมงเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าถ้าเอาหน้ากากมาใส่ เออ เราจะได้เครื่องสำอางแปะมามากน้อยแค่ไหนแต่ละด้านนะครับ แต่เท่าที่ดูจากตาเนี่ยคือสองด้านเนี่ยที่แต่งหน้ามาเนี่ยไม่ได้มีความแตกต่างกันเลยนะในแง่ของแบบการหลุดของเครื่องสำอางก็คือแน่นยังไงก็ยังแน่นอย่างนั้นอยู่ตั้งแต่ตอนทาตอนแรก โอเค เดี๋ยวเรามาใส่หน้ากากกันดีกว่า ก็จะเป็น feel แบบว่าหน้ากากอนามัยธรรมดาธรรมดาไม่ได้มีอะไรมาก เดี๋ยวเราจะลองมาถอดกัน อันนี้ก็คือใส่ลงไปแบบยังไม่กดอะไรนะ คือแค่ใส่สวมแล้วก็อัดวิดีโอต่อเลย แล้วก็พูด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  เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพอคิดเนี่ยถอดหน้ากากออกมา สภาพมาสก์มันจะเป็นยังไงนะครับ จากที่เพื่อนๆเห็นนะครับ มันก็จะมีหลุดทั้งสองด้านนะนะ แล้วหลุดเท่าๆกันด้วยซ้ำก็ไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่กับการใช้ All Nighter Spray ในครั้งนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองมากดลงบนหน้าเราดูดีกว่าว่าหลังจากที่เราแบบเออใส่มาแล้วกดกดลงดูเนี่ย มันจะหลุดออกมาพอๆกันหรือเปล่านะ โอเคครับ คิดก็ปรับมาสให้แบบพอดีหน้าเนาะตรงแกนเนี่ยให้มันติดๆแล้วก็เดี๋ยวเรากดมาสก่อนว่า เพื่อนๆ พอเราใส่มาร์กแล้วตบหน้าก็คือมาร์กหลุดออกมาตามสภาพนี้นะครับ นี่ก็คือด้านที่เราใช้สเปรย์ช่วยนิดนึงเนาะ แล้วก็ด้านนี้ก็คือหน้าที่แบบว่าทา cushion อย่างเดียวเลย เท่าที่สังเกตดูด้วยตาเปล่านะครับ คือด้านนี้เนี่ยเห็นไหมว่ามันจะติดตั้งแต่ตรงเนี้ยไปถึงตรงนี้เลย แต่ด้านเนี้ยมันก็ยังเหลือตรงนี้นิดนึง เออ เราอาจจะมโนได้ก็ได้เนาะว่าไอ้สเปรย์ All Nighter ตัวเนี้ยมันช่วยในระดับหนึ่ง ถ้าเราต้องใช้ชีวิตแบบ New Normal อาจจะช่วยได้นิดๆหน่อยๆนะครับ เอาล่ะครับ ทีนี้คิดถอดมาสก์ออกมาดูแล้ว ดูด้วยตาเปล่าเนี่ย ตอนแรกที่เห็นแวบแรกเลยอ่ะ รู้สึกว่าเออ ด้านเนี้ยมันหลุดมากกว่า แต่ด้านเนี้ยก็หลุดพอๆกัน แต่อาจจะไม่ได้เยอะเท่าด้านนี้ เพราะฉะนั้น All Nighter เนี่ยอาจจะเป็นสเปรย์ที่ช่วยในการล็อกเมคอัพหรือว่าใช้ในชีวิตประจำวันแบบ cushion อะไรที่มันมีความ match ความเหมาะสมอะเนาะ ถ้าเราจะใช้ในช่วงของยุค New Normal แต่ถ้าเป็นยุคนี้เนี่ยก็อาจจะไม่ได้ช่วยอะไรเท่าไหร่ ก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าไม่ได้ทำให้แบบว่าโอ้โห cushion ไม่ติดมาสก์เลยก็คงไม่ได้ แต่ว่าอันเนี้ยก็ช่วยในระดับหนึ่ง ถือว่าซื้อมาในช่วงไซส์ทดลองถือว่าพอใจไหม คิดก็ถือว่าพอใจนะ แล้วก็ถามว่าจะซื้อใช้ต่อไหม เดี๋ยวนี้ก็ต้องลองดูอีกทีว่าเออคิดลองใช้หลายๆยี่ห้อแล้วแบบมันจะให้เอฟเฟกต์ใกล้กันราคาเป็นยังไง แล้วก็น่าสนใจหรือเปล่า แต่โดยรวมตอนนี้คิดชอบมากเลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ กับการทดลองเจ้าตัวสเปรย์ล็อกเมคอัพตัวนี้ หก ชั่วโมงวันนี้ที่เราทำกันมาตอนนี้ก็ประมาณเกือบจะ หกโมงกว่าๆแล้ว เดี๋ยวคิดมีเรียนพิเศษที่ขอไปเรียนหนังสือก่อนนะครับ วันนี้เป็นยังไงกันบ้าง เพื่อนๆก็คอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้คิดด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย